มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ในหลวงพระราชินีเสด็จไปในการพระราชทานเพลิงศพ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จไปยังวัดเทพศิรินทาวาส เพื่อพระราชทานเพลิงศพ หม่อมเจ้า ภีศเดชรัชนี พระอนุวงศ์ผู้ใหญ่ในราชวงศ์จักรี สิ้นชีพิตกษัยจากปอดอักเสบติดเชื้อ ณ โรงพยาบาลศิริราช เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริชันษา หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี หม่อมเจ้าภีศเดช เป็นผู้ใกล้ชิดในหลวงรัชกาลที่ เก้า เคยดำรงตำแหน่งองค์ประธานมูลนิธิโครงการหลวง และนายกิติมศักดิ์ สมาคมแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย อีกทั้งยังได้รับพระราชทานน้ำหลวงสรงศพและการอุปถัมภ์จากในหลวงรัชกาลที่ สิบ ตลอดพิธี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ